สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็วันนี้ของที่จะมารีวิวอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีก item หนึ่งที่ต้องบอกว่า พลาดแล้วจะเสียดายนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เคยรีวิวไอ้ตัวกระเป๋าใส่บัตรไปแล้วนะครับ เป็น Louis Vuitton Envelope Card ตัวนี้นะครับตามจริงก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าในส่วนของการรีวิวเนี่ย ผม เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปที่ผมเคยรีวิวไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ว่าไอ้ตัว Envelope Card เนี่ยมันน่าใช้แล้วมันก็ดีแล้วมันก็คุ้มค่ายังไงนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ ใบนั้นที่ผมทำรีวิวไปมันจะเป็นตัวที่เป็นหนัง Epi นะครับ ก็คือเป็นหนังที่เป็นเส้นเส้นเส้นอย่างนี้นะครับ คือตอนนั้นน่ะซื้อมาเพราะว่าอยากหากระเป๋าใส่บัตรที่มันใส่ได้ราคาก็คือ ราคาที่มันไม่สูงนัก แล้วก็ใส่บัตรได้เยอะนะครับ ก็เลยไปซื้อใบนั้น แต่ว่าติดใจตรงที่ว่าตัวเองอ่ะพอใช้ในส่วนของกระเป๋าที่เป็นหนังนะของ Louis Vuitton อ่ะไม่ค่อยอินนะคือรู้สึกว่ามันแบบ บอกไม่ถูกนะ อาจจะเป็นแบบความชอบส่วนตัวที่แบบว่ารู้สึกมันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์หรือมันขาดพวก เสน่ห์อะไรกลิ่นอายบางอย่างของ Louis Vuitton ไปนะนี่คือคิดเองนะถึงว่าหนัง Epi จะเป็น signature ของตัว Louis Vuitton ก็ตามนะครับ แต่คิดว่ามันไม่ค่อยสะท้อนหรือว่า ความเป็น LV สักเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงส่วนตัวแล้วพอใช้ในส่วนของตัวที่เป็น canvas เยอะๆเนี่ยเริ่มจะติดใจแล้วก็ชอบมากนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Product ที่ผมใช้ในส่วนของ Louis Vuitton เนี่ยทุกชิ้นแทบจะเป็น canvas แล้วไม่มีหนังนะครับ ใบนั้นก็เลยขายไปเพราะรู้สึกว่าแบบ เหมือนถ้าใครๆเคยอ่านหนังสือไอ้ที่เป็นแบบว่า อะไรที่ไม่ชอบก็ทิ้งไปอะไรเงี้ยคือเอามาดูนะครับ มันก็รู้สึกว่า มันก็รู้สึกมันไม่ได้ดึงดูดอะไรที่ทำให้เราอยากใช้ก็เลยขายไปนะครับ ก็เลยคิดว่าขายไปแล้วก็สักพักหนึ่งก็ไม่ได้ใช้ก็คือไปใช้กระเป๋าใส่บัตรอย่างอื่นแทนนะครับ แต่ว่าพอไปสักพักไปไปมาๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า มันก็อยากที่จะกลับไปใช้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าจะหาว่าในตลาด Luxury Brand ที่เป็น Card Holder เนี่ยไอ้ที่จะใส่กระเป๋าใส่บัตรได้เยอะๆ แล้วก็ราคาไม่สูงนักอ่ะแทบจะหาค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งค่าตัวตัวเนี้ยอยู่ที่ราคา 1,300 บาทนะครับ ก็คือราคา ขยับขึ้นจากตอนที่ผมซื้อตอนที่เป็นหนังนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะค่าตัวตัวนี้ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ อยู่ประมาณ 9,400 นะ ก็ห่างมาได้ประมาณเกือบปีนะครับ ก็ราคาขึ้นถือว่าไม่ได้ขึ้นแรงมากนะ ขึ้นแบบ หลักร้อยอาจจะแค่1,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยอมรับได้ ตามจริงถ้าเราเทียบ วัตถุประสงค์ของการใช้งานมันเทียบเท่ากับเป็น wallet ได้เลยนะสำหรับใครที่มีแต่บัตรแล้วก็ไม่ได้มีแบงค์เยอะๆอ่ะถ้าเราไปซื้อกระเป๋าตังค์นะ มันก็จะแบบหมื่นปลายๆถึง 20,000 แต่นี้มันแค่หมื่นต้นๆคือแค่ 300ในส่วนของพวก component อะไรเงี้ยมันเหมือนกระเป๋าตังค์เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คลิปเนี้ยจะเป็นการรีวิวแค่ตัวที่เป็น canvas ละกันว่ามันต่างจากหนังยังไง คือตามจริงแล้วอ่ะมันไม่ต่างหรอกนะ มันจะต่างแค่ไอตัวที่เป็นบุแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็น canvas damier แบบนี้นะครับ ก็คือภายนอกก็จะเห็นเป็นแค่ลายตารางเฉยๆ มีคำว่า Louis Vuitton แค่ตรงนี้เฉยๆนะครับ เป็นตัวตารางตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็น ทรงเหมือนตัว หนัง Epi ที่ผมเคยรีวิวเลยนะครับ แต่ก็จะเป็น canvas แทน ด้านในจำนวนช่อง หรือว่าหนังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุ grain แบบเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่ผม ต้องขอ พูดเพิ่มเติมนะครับ คือตัวนี้จะเห็นว่าผมไป hot stamp เพิ่มขึ้นมานะ แต่ว่าตัวที่เป็นหนัง Epi ผมไม่ได้ทำ hot stamp เพิ่ม เพราะตอนนั้นน่ะ Louis Vuitton เขาบอกว่าเขาทำให้ไม่ได้นะ แต่ตามจริงแล้วอ่ะผมก็คิดว่าตอนที่ซื้อก็คิดว่ามันทำไม่ได้แหละ แต่บังเอิญเข้ามาในเว็บไม่รู้เว็บไซต์ต่างประเทศหรือเว็บหน้าไหนอ่ะ ผมเลยแคปรูปว่าไอ้รุ่นนี้มันสามารถทำ hot stamping ได้นะ ก็เลยแบบไลน์ไปที่ เรียกว่าอะไร Line Official Account ของ Louis Vuitton ไปบอกว่าเนี่ยวันก่อนไปซื้อที่ช็อปแล้วทาง SA บอกว่ามัน stamping ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมมาดูในเว็บเนี่ยทำไมมันขึ้นว่าเราสามารถ suggest ที่จะเป็น stamp ได้ เขาก็เลยถามว่า ผมมาไปซื้อที่สาขาไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกผมไปซื้อที่ Emporium อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยไปคุยสุดท้ายแล้วอ่ะเขาคงยอมจำนนด้วยหลักฐานที่มันขึ้นในเว็บไซต์ ผมถ่ายไปดูว่ามัน stamping ได้ เขาก็เลยบอกว่างั้นให้คุณผู้ชายเข้าไป อีกทีหนึ่งเพื่อไป stamping ได้ คือตอนแรก SA ก็เหมือนจะไม่ยอมนะครับ ก็สุดท้ายไปไปมาก็คือ stamp ได้เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ผม stamp เหมือนเดิม ก็จะเป็น S.P อันนี้เป็น alphabet ตัวเล็กสุดนะครับ ก็จะประมาณเท่านี้นะ ไว้ตรงกลางตำแหน่งนี้ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าตัว stamping เขาอะ เดี๋ยวนี้ต้องรอนะ คือผมไม่รู้ว่าแต่ก่อนอาจจะด้วยช่วงแรกๆที่ผมไปซื้อเป็นช่วงในส่วนของโควิด แล้วก็ ช่วงที่เป็นคล้ายๆปิดประเทศ เพราะฉะนั้นลูกค้าอะไรเงี้ยอาจจะยังแบบ ไม่เยอะมาก ตอนนั้นก็คือว่าเราสามารถที่จะรอรับได้เลย แล้วก็ไปยืนกำกับ SA ทำได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ใจไปแล้วเนาะว่าแบบตามจริงแล้วทำไมเรามันแต่ก่อนมันรอได้ แล้วก็ไม่ต้องรอเลยทำไมเดี๋ยวนี้ต้องส่ง แล้วก็รอเขาบอกประมาณ 5-7 วัน แล้วก็จะให้เป็นการ์ดอะไรออกมาเพื่อจะมารับของแต่ณตอนนั้นเราก็แบบณตอนนั้นก็คือตอนที่ซื้อใบเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบ มันก็ โอเคเราก็มีหลายใบแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะรออะไรเงี้ยก็ไม่ได้แคร์มากมายนักอะไรเงี้ยอยู่ก็ไปทำไปเพราะว่ามันทำฟรีอะไรเงี้ยนะ ก็เลยไปทำไม่ได้กำกับแต่ว่าเราต้องเขียนอันนี้เป็นประสบการณ์คือต้องเขียนให้ชัดว่าจะเอาฟอนต์ไหนจุดไหนสีอะไรตำแหน่งอะไรเพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเราระบุไม่ถูกอ่ะเขาก็จะไปสแตมป์ตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างเอาที่เขาแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นทุกคนที่จะ hot stamp แล้วก็ฝาก SA ไว้นะครับ ให้ระบุตำแหน่งให้ชัดเลยว่าจุดตรงนี้ให้เขาถ่ายรูปเอาดินสอจิ้มไปเลยว่าแบบ เราจะทำ hot stamping ตรงนี้นะครับ ฟอนต์อะไรสีอะไรอย่างเงี้ยให้มันชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องผิดพลาดถึงจะเป็นความผิดของเขาว่าไป stamping ตรงไหน แต่เขาก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยน product แล้วก็ เอาใบใหม่มาให้เราได้นะครับ ก็จะประมาณเท่านี้นะในส่วนของการ hot stamping ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไปรอได้ประมาณ 5ถึงไม่ถึง 5 วันประมาณ 3 วันจริงก็ได้แล้วแหละ ว่าเอาจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่ามัน stamping แค่แป๊บเดียว แล้วก็คุณภาพที่ออกมาได้มันไม่ได้สวยเท่าไหร่นะผมไม่รู้ว่าจะเป็น พนักงานอาจจะแบบไม่ได้เก่งพอ เพราะว่าตัว S จุด P อะไรเงี้ย คือมันยังเป็นรอยเลอะๆของตัว stamping คือไอ้ตัวเงินเงินอ่ะ <coughs> มันไม่ได้คมชัดเขาอาจจะกดไม่แน่นหรือว่า something หรือความร้อนไม่ถึงอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบ มันไม่ค่อยสวย แต่ผมก็มองไกลก็แบบ ไม่ได้มายอะไรมากก็ยอมรับได้ประมาณหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า ในส่วนของ overall นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคว่า canvas มันต่างจากหนัง Epi ยังไงนะครับ ลองเปิดคลิปอีกคลิปหนึ่งเทียบกันดูนะครับ จริงแล้วก็คือมันไม่ได้ต่าง มันต่างแค่ตรงไหนที่เป็น Epi มันก็จะเป็น ตัว canvas เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะต้อง มายขึ้นมานิดนึงก็คือว่าตัว canvas ผมว่าในส่วนของวัสดุมันอาจจะมีความบางกว่าหนัง เพราะฉะนั้นเวลาการใช้งานอ่ะพอดีวันนี้เพิ่งใช้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ยังเลยไม่ค่อยเห็นผล เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ในส่วนตัวคิดว่ารอบๆของมันอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะ ปริหรือคล้ายๆว่ามันจะม้วน มันจะเป็น curve อะใครที่เคยใช้กระเป๋าตังค์หรือเข็มขัดอะไรเงี้ย อะไรก็ตามที่เราใส่บัตรใส่อะไรที่เป็นทรง แล้วก็แบบผ่านการบีบหรือรัดหรือแบบทำให้มันตึงอ่ะ ในส่วนของ canvas นะเอกลักษณ์ก็คือว่าเวลาใช้ไปอ่ะตัวมุมตัวขอบมันจะแบบ บิงอขึ้นเล็กน้อยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของตัว canvas ก็อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งของ canvas ที่ต่างจากหนังก็ได้นะครับว่าใช้ไปแล้วทุกคนจะต้องยอมรับว่าในส่วนของขอบมันเนี่ยมันอาจจะแบบมีความม้วนงอเป็น curve ขึ้นมาบ้างนะเพราะว่าความให้ตัวของ canvas คิดว่ามันมากกว่าหนังนะครับก็จะมีข้อแตกต่างกันแต่ว่าหนังก็จะราคาแพงขึ้นประมาณแบบประมาณ 1,000-2,000 ผมจำไม่ได้เดี๋ยวจะแปะราคาของตัว Epi รู้สึกว่าตอนนี้ Epi จะไม่มีแล้วนะครับจะมีแต่เหลือแค่เป็น Taiga นะครับแล้วก็ Envelope ที่เป็นสีดำเนี่ยก็หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ ผมไปเนี่ยเขาก็บอกว่ามีแค่ชิ้นเดียวนะครับเหลือแค่ชิ้นเดียวก็ไม่มั่นใจว่าจริงมาชิ้นเดียวหรือเปล่านะครับแต่ก็หาค่อนข้างยากอยู่อีกอันนึงก็จะเป็นที่เป็นโมโนแกรมที่เป็นลายสีน้ำตาลก็จะเหลือประมาณเท่านั้นนะครับราคาก็จะพอๆกันเลยต่างกันแค่หลักร้อยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้คราวนี้นะครับคลิปอันนี้ก็จะเป็นรีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ overall ของตัว Louis Vuitton Canvas ตัวนี้นะครับ
แต่ว่าอันเนี้ย
ต่อไปผมจะลองเทียบดูว่าค่าตัว 1,300 บาทอันนี้ถ้าเทียบกับตัวอื่นในราคา ใกล้กันเนี่ยซื้อไหนดีนะครับ จะลองดูว่าอะไรที่สามารถ fit in แล้วก็ใส่บัตรได้กี่ใบนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น Key Pouch ตัวนี้แล้วอะอะไรใส่ได้มากน้อยกว่ากัน แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว envelope card ตัวนี้ก่อนนะครับ คือ envelope card นะข้อดีของเขาคือมันมีช่องแบ่งใส่บัตรแต่ละ แยกแต่ละชิ้นนะสำหรับบัตรอันไหนที่เราใช้ได้ใช้งานบ่อยๆ ก็แยกออกมาเก็บเลย มี 1 ช่อง 2 ช่อง แล้วก็ 3 ช่องตัวนี้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องใส่รวมตรงกลาง แต่ว่าในส่วนของ Key Pouch มันจะเป็นข้อดีคือมันเป็นซิปแน่นหนานะครับ แต่ว่าเวลาใส่มันคือจะต้องใส่รวมลงไปเลย ไม่สามารถที่จะแยกออกมาเป็น one by one ได้นะครับ ก็ทั้งหมดการ์ดที่ผมจะใส่วันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ค่อนข้างเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 ใบนะ ก็คืออันนี้คือจำนวนการ์ดที่ เอาไปใช้ได้จริงๆนะที่ผมใช้อยู่นะ จะมาลองใส่ในสอง envelope อยู่ envelope ตัว envelope card holder เลยนะ ก็ลองเอา 14 ใบเนี่ยใส่ไปในช่องใหญ่นี้ก่อนนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมมันใส่ได้นะ อันนี้คือ 14 ใบใส่ไปทั้งหมดเท่านี้นะครับ จะเห็นว่าข้างๆเนี่ย ก็ บวมออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการปิดก็ยังปิดได้อยู่ ก็คือยังใส่ปิดแบ็คได้ ทรงก็อาจจะแบบบานขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับการใส่ที่ลงไปในกระเป๋ากางเกง เพราะว่า ความสูงของเขามันค่อนข้างที่จะเยอะ เนี่ยจะเห็นว่าถ้าตัวแคนวาสแต่เราใช้ไปเยอะครับ ตัวปลายของมันเนี่ยมันจะค่อนข้าง curve งอโค้งออกมานะ อันเนี้ยใช้ไปเรื่อยๆ ตัวทรงมันจะเสียขึ้นมานิดนึง มันจะแบบบิขึ้นมา มันไม่ตรงเหมือนที่เป็นหนัง เป็นหนังเนี่ย มันจะค่อนข้างเก็บทรงอยู่คือตรงๆหน่อยประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้า 14 ใบเยอะไปนะครับ สมมุติว่าเราแบบว่าใช้บ่อยนะ สมมุติว่าอ่ะ ผมเองนะ สมมุติไปเล่นกีฬาบ่อย ก็จะใช้เอาบัตรมาใบหนึ่งแบบนี้นะครับ เอามาไว้ตรงนี้ให้เผื่อที่จะหยิบง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะใส่ไปได้อีก 2 ใบเป็นบัตรเครดิตที่เราใช้บ่อยๆ แล้วก็อีกใบหนึ่งเอาไว้อีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแยกออกมา ได้อีก 1 2 3 ใบสำหรับ 3 ใบที่ใช้บ่อยๆ ก็จะประมาณนี้ เวลาปิดก็ใช้ได้เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเทียบกับ Key Pouch ให้ดูว่าใส่ไปด้วยจำนวนบัตรทั้งหมด 14 ใบแล้วเนี่ยใส่พอไหม แล้วก็การใช้งานมันสะดวกมากน้อยเท่าไหร่นะครับฉะนั้นตัวนี้อะไรที่เราแบบ เก็บไว้นะครับ ใช้งานแบบไม่เยอะมากก็ใส่ไปรวมๆ เวลาเราหาเราก็สามารถดึงได้ตรงๆ แล้วก็มานั่งแบบคลี่บัตรออกมาดูอะไรได้เลยนะ แล้วก็ใบไหนที่ใช้บ่อยจริงๆ แล้วก็เอามาใส่ ตรงช่องพวกนี้ได้ แต่สำหรับ Key Pouch อะมันทุกอย่างมันต้องใส่รวม เพราะฉะนั้นเราเวลาที่จะหยิบอะไรออกมา เราต้องแบบ ควักบัตรออกมาทั้งหมดอ่ะเนี่ยคือ 14 ใบใส่ลงไปนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่เข้าไปในนี้ คือข้อเสียของเขาอ่ะเนื่องจากว่าเขามีตัวที่เป็น key ring หรือว่าพวงกุญแจอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราใส่ลงไปแล้วมันจะทำให้เราใส่บัตรไปได้ไม่สุด เพราะฉะนั้นคนที่มีบัตรเยอะๆอาจจะต้องเอาตัวนี้ออกมานะฮะ แล้วก็เอา ตัวนี่พวกนี้ใส่ลงไปนะครับ 14 ใบก็ใส่ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ปิดซิปได้ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเอาตัว key ring มันออกมา ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้เอาไปห้อยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเกะกะอะไรเงี้ยนะครับ มันอาจจะแบบ น่ารำคาญอะไรเงี้ย แต่ถ้าใส่ลงไปก็คิดว่า ใส่แล้วมันก็ใส่ได้นะ แต่ มันจะบวมกระเป๋ามันจะบวมออกมานิดนึง แล้วก็เวลาเราชักบัตรเข้าบัตรออกอะไรเงี้ย มันจะไปติดไอ้ตรง key ring ทำให้มันใช้งานค่อนข้างยาก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมไปถอย envelope มา เนื่องจากว่าแต่ก่อนผมก็ใช้ key pouch เนี่ยในการใส่บัตร แต่ข้อแม้ก็คือว่าเวลาคุณจะดึงบัตรออกมา มันดึงตรงๆไม่ได้ เพราะมันจะติดหัวซิปตรงนี้ใช่ไหม มันจะต้องดึงออกมาเฉียงๆ แล้วก็แบบ เราออกมานั่งดูทั้งหมดอะว่าแบบมีบัตรอะไรบ้าง ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลาในการหาบัตรได้ ซึ่งภาษาของที่ทำงานโตโยต้าเขาเรียกว่ามูดะก็คือว่าความสูญเปล่า คือมันต้องดึงออกมาแล้วก็แบบมานั่งหาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ มันวุ่นวาย แล้วก็สมมุติเราหาเก็บใส่ปุ๊บ แล้วถ้ายูใส่อันนี้ลงไปใช่ป่ะ มันก็จะเกะกะ แล้วเอาบัตรลงไปใส่ที มันจะไปติดไอ้ตัว key ring ทำให้ สุดท้ายแล้วมันก็ใส่ลำบาก แล้วก็เนี่ยมันจะแบบไม่ทะมัดทะแมง คือมันจะไปติดติดมุมๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น Key Pouch เนี่ยมันก็คือ Product แล้วผมว่ามันเหมาะกับคนที่ใส่บัตรไม่เยอะนะครับ ก็คือใส่บัตรไม่ต้องเยอะมาก เพียงพอที่จะไปแบบ เบียดกับตัว key ring ได้ หรือจริงๆแล้วมันเหมาะกับการใส่กุญแจนั่นเองนะ มันไม่ได้เหมาะกับการใส่บัตรสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันปริมาตรมันไม่ได้แบบ ใส่ได้เยอะหนาเท่ากับตัว envelope card ตัวนี้ที่มันใส่ทีเดียวได้หมดอะไรเงี้ยนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น card holder แบนๆเลย อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันใส่ได้ไม่กี่อันเอง ซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์หลักนั่นเอง เพราะว่า เดี๋ยวนี้ไปไหนก็แบบ cashless อะไม่ได้แบบ ต้องจ่ายเงินสดทุกที่เลยก็อาจจะใส่ได้ประมาณแค่ 1 2 3 4 4 ใบที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ใส่พวกเงินสดติดตัวเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบเพื่อนๆดูว่าจะซื้อในส่วนของ envelope card หรือว่าตัว key pouch ดีกว่าอันไหนดีกว่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งาน ซึ่งราคาค่าตัวตอนนี้เท่ากันเป๊ะๆนะครับ ตอนนี้อันนี้อยู่ที่ 10,200 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ 10,300 บาทนะครับ ก็คิดว่า น่าจะหาซื้อกันได้อยู่ ซึ่งอันเนี้ยก็ตอนนี้คิดว่าอันเนี้ยน่าจะหายากกว่านิดนึงละ อันนี้ของมันเริ่มมาเติมสต็อกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้ให้ดูนะ เป็นอีก 2 ชิ้นของ Louis Vuitton ที่ราคาน่าคบหายังสามารถซื้อได้อยู่ไม่รุนแรงมากนักนะครับ แล้วก็ ตัวสีอะไรเงี้ยเหมาะกับผู้ชายที่ลุคที่แบบชอบอะไรเรียบๆนะครับ ยังมีในส่วนของ Damier Graphite ให้เลือกนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกว่า Envelope Card Holder ของ Louis Vuitton นะครับ ซื้อมาแล้วคุ้มแน่นอน เพราะว่ามันใช้ได้ ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ เป็นกระเป๋าใส่การ์ดที่กลางๆเลย ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไปนะครับ ต้องมีไว้อะขนาดที่ว่าขายแล้วยังกลับไปซื้ออีกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ในการสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ